สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามากินน้ำพริกนะคะ เป็นน้ำพริกปลาไข่นะคะ มิวก็ไปตักตั้งนานหลายปีแล้วเนาะ นี่นะคะ ผักก็มีนี่เลยมะเขือนะคะมะเขือเปราะเนาะมีเรดิชนะจ๊ะ ลูกเล็กนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักชีนะคะ มีหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกอะไรของไก่อะ นี่นะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้เป็น ชะอมนะคะ สลัดเนาะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกำลังร้อนๆเลยนะคะมันก็ใส่มาใน นี่เนาะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ มาจากเพื่อนๆค่ะ วันนี้สามีไปทำงานนะมิวก็เลย ทำกับข้าว อันนี้ก็คือ ทำไว้นานแล้วนะคะเอาแช่ช่องแข็งไว้เนาะพอเราอยากกินเราก็เอามาอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาค่ะ หิวตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะ บ่ายแล้ว อร่อยมาก น้ำพริก ดูตาม YouTube นะ ข้าวเหนียวเนี่ยมันติดมือนะคะ มันไม่ได้เหมือนบ้านเราอะ มาเด้อมาเด้อแม่บอกโอนมาโห ในโบตีบายนะโบตีกันไหนเนาะ ยังไงนะคือดอนสระเสรนะมาหลับสระเต โควิดเนาะไม่ได้กลับบ้านเลย น่าจะหยุดยาว น่าจะไปแบบ ปีนี้น่าจะไม่ได้กลับ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานเหี่ยวแล้ว ปีนี้ก็น่าจะอดนะคะ ไม่รู้ว่า จะได้กลับไทยไหม หมิวว่าวางแผนว่าจะกลับปีนี้เนาะ น่าจะอดอะ แม่โทรมาก็ร้องไห้ คิดถึงลูกอะเนาะไม่ได้เจอ ผักชีสดๆเลยนะ ซื้อมาจากร้านไทยอะ เวลากลับไปบุรีรัมย์อะไรเงี้ยถ้ามาจากกรุงเทพระยองอะไรเงี้ยก็ต้องกักตัวเนาะ เหมือนเราสมมติว่าเรากลับไทยปุ๊บเราชอบเที่ยวด้วยไงสมมติว่าไปเที่ยวระยองมาต้องกักตัวเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากอะ เพราะว่าระบาดทั่วนะ มิวปั้นข้าวเหนียวไม่เป็นนะคะ <laughs> กินด้วยช้อนเลย หิวมากตอนนี้บ่าย ยังไม่ได้กิน อะไรเลยนะคะตั้งแต่เช้า มีกะนอนแค่1 ชั่วโมงนะคะ ไปทำงาน นอนไม่หลับ อัดยานอนหลับไปตั้ง2-3 เม็ดอะ ไม่นอน เหมือนเครียดก็ไม่หลับอ่ะ ดื้อยา มาเด้อมาเด้อ วันนี้พากินผักนะ หลุด ตอนแรกซื้อว่าจะทำแกงเขียวหวาน ไม่มีมะเขือใหญ่อะ จะเปิดเรียนแล้วนะคะวันที่ 7เรียนออนไลน์ อยู่บ้าน ยังทำการบ้านไม่เสร็จเลย เหลืออีกหนึ่ง เหมือนมันขี้เกียจ <laughs> ไม่ได้ไปเรียนแล้วขี้เกียจ นมผึ้งหมดแล้วนะคะในฟินแลนด์นะ ของมาอีกวันจันทร์วันอังคารนะคะ ส่วนในไทยพร้อมส่งตลอด ราคาในไทยกับในฟินแลนด์ไม่เหมือนกันเด้อเพื่อนๆ เพราะว่าเราสั่งมาเราต้องจ่ายภาษีค่าส่งก็แพงนะก็ต้องขายราคาแตกต่างกันนะ กินน้ำพริกแล้วคิดถึงบ้านนะ พ่อก็ถามว่าจะได้กลับไหมปีนี้ แม่ก็ร้องไห้ ไม่ได้กลับเลย น่าจะเลื่อนอีก ข้างในหมิวเหมือน เอ้ย ข้างนอกหมิวดูเหมือนเป็นคนเข้มแข็งค่ะ แต่ข้างในอะ หมิวไม่ค่อยโชว์ให้ใครเห็นว่าเราเป็นคน หมิวไม่เคยร้องไห้ให้มิกะเห็นเลยนะ เวลาแบบคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ย มันจะมีอารมณ์เข้ามาปุ๊บ คิดถึงร้องไห้ปุ๊บ แล้วก็หาย มันไม่ได้มาแบบโอ้โห ซึมทั้งวันนะ อร่อย จะไงเนี่ย บุตี บุคุณเอง ไปเดิมกับเธอซีมันเกิดเต มือตาม YouTube หายตั้งแต่มาเนยเนี่ยก็เธอเกิดอะ แต่ก่อนก็ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ฟินแลนด์เนี่ยแหละทำเป็น ดู YouTube มันเหี่ยวแล้วนะเนี่ย ผักขาวนะ ហូបប្រូស្អីក៏ធំទូផងเด้อ អុយរៀមរយណោះ នឹងឡណោះ อุ้ย มาค่ะ แถวบ้านไม่มีหิมะเลยนะ งงมากเวอร์ที่อื่นอะที่ฟินแลนด์นะมี ตกแล้วนะคะแถวแถวบ้านเมืองไม่ค่อย ยังไม่มีอะ ค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้อิ่มมากเลยนะคะข้าวก็ยังเหลืออยู่นะ นี่ อันนี้ก็เอาไว้กินตอนช่วงเย็นนะคะ กินไม่หมด ผักกินไม่หมดมันก็จะเอาแช่ช่อง ตู้เย็นไว้คืนนะคะ พวกผักอะไรเงี้ยนะคะ อย่าเอาทิ้งเด้อ <laughs> ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ